เจอกับหนึ่งคนที่อยู่ในสนามจริงฮะตัวจริงเสียงจริง เพราะว่า เขาเนี่ยใช้บริการขนส่งทุกเจ้า แล้วก็เป็นหนึ่งใน โครงสร้างของอีคอมเมิร์ซเมืองไทยนะครับ ที่จะมาเล่าให้เราฟังว่า ภาพของธุรกิจอีคอมเมิร์ซและภาพธุรกิจของการเชื่อมต่อกับธุรกิจขนส่งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แขกท่านนี้ครับ เคยมาเข้าในรายการเราแล้วนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์บริษัทโซโกจังนะครับ ขอสวัสดีครับคุณเอเดรียนสจวตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอได้ยินเสียงชัดใช่ไหมครับ
สบายดีไหม โอเคคุณได้ยินเสียงผมชัดเนาะโอเคนะ
ชัดเจนครับผม
โอเคครับครับ
ก็ขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับธุรกิจ Fulfillment Service สัญชาติไทยนะครับเบื้องหลังอีคอมเมิร์ซใหญ่ๆของประเทศ แล้วก็แต่ผมคงแนะนำบริษัทได้ไม่ดีเท่ากับคุณเอเดรียนนะครับ คุณเอเดรียนเป็นชาวสิงคโปร์ใช่ไหมฮะเป็นชาวมาเลเซียใช่ไหมฮะ
ผม <laughs> โอเคผมเกิดที่มาเลโตที่สิงคโปร์แล้วก็อยู่เมืองไทยหลายปีแล้วครับก็น่าจะ20 ปีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ธุรกิจโซโกจังปัจจุบันเนี้ยคือทำเข้าสู่ปีที่11เลยครับ โซโกจังเริ่มต้นเนี่ยคือเป็นที่ฝากของให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์ เป็น fulfillment หมายความว่าในเมื่อเขาอะอยากขายของแล้วก็เขาไม่มีทีมงานไม่มีพื้นที่หรือไม่มีใครที่จะมาดูแลสต็อกของเขาเขาไม่มีเวลาเขาอยากโฟกัสที่ขายของเขาก็เอาสินค้ามาอยู่กับเราแล้วก็เราก็ทำให้บริการที่แบบแพ็คของแล้วก็ส่งตามออเดอร์ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เริ่มต้นเนาะแล้วเริ่มต้นก็โฟกัสที่พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ผ่านมาหลายปีแล้วก็เห็น ตลาดของอีคอมเมิร์ซก็เปลี่ยนแปลงตลาดอีคอมเมิร์ซก็โตขึ้นโตขึ้นอยู่แล้วโตขึ้นทุกๆปีเลยโตขึ้นทุกๆปีแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงแบบไหนครับการเปลี่ยนแปลงโดย
อืม
จากขายผ่าน โซเชียลมาเปลี่ยนเป็นขายผ่านแพลตฟอร์มและ Marketplace เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ตอนนี้สัดส่วนลูกค้าที่ใช้บริการของเราที่ขายบนแพลตฟอร์ม น่าจะประมาณ 80 และถึง 85% นะครับ
โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยครับ
ใช่ที่อันที่อยู่ในลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มเราเนาะเพราะฉะนั้น ของโซโกเนาะเราก็มองเห็นไม่ใช่แค่สินค้าที่อยู่ในคลังเราเพราะเรามี service อีกอันหนึ่งที่เอาระบบที่เราใช้อะนี่ระบบที่เราพัฒนาขึ้นมาเองให้คลังสินค้าอื่นๆมาใช้ ตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณ20เนี่ยประมาณ20สถานที่เนี่ย20คลังสินค้าที่ใช้ระบบของเรา
อืม
ใน2รูปแบบรูปแบบที่1บริหารสินค้าที่เขาขายเอง นะครับ แล้ว รูปแบบที่2คือผู้ให้บริการ อีกทีครับเขาก็มีลูกค้าที่มาใช้บริการเขามัน fulfillment เป็นคู่แข่งของเราแหละ ในตลาดมันเป็นคู่แข่งของเราแต่หลังบ้านเนี่ยคือเขาใช้ระบบของเรานะครับ
อ๋อ
เนาะเพราะฉะนั้นจาก Data ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยก็น่าจะนะประมาณ 80 80% 85% ที่ขายบนแพลตฟอร์มตอนนี้นะครับ
อืม โอ้โหนี่แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจอีคอมเมิร์ซตั้งแต่โซโกจังเริ่มทำธุรกิจกี่ปีแล้วนะครับโซโกจัง
ปีที่11ครับปีนี้ปีที่11
ปีที่ 11 แล้วนะ
ใช่ครับ
มันเคลื่อนจากการขายยุคแรกมันก็จะเป็นยุคของการขายผ่านโซเชียลใช่ไหมฮะ
Facebook ใช่ใช่
Facebook นะใครอยากจะขายของก็เปิดเพจขึ้นมายิง ad ขายของแล้วพอจะต้องมาเหนื่อยกับการส่งของเขาก็เอาของมาฝากไว้ที่โซโกจังนะฮะโซโกจังก็เป็นที่เก็บของให้แล้วก็เขาส่งออเดอร์เข้ามาเราก็บริการจัดส่งให้
ถูกต้อง ต้อง ใช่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 
ซึ่งจังหวะเนี้ก็คือแปลว่าต้องได้ดีลกับขนส่งทุกๆเจ้า
ใช่ครับถูกต้อง ก็แน่นอนมันต้องอยู่กับคุณสนธิรุเจ้าครับเนาะเพราะ แรกๆเนาะในเมื่อขายเป็นโซเชียลเนาะขายเป็นโซเชียลเนี่ยก็เราก็มี option ที่จะมาเลือกว่าจะใช้ขนส่งเจ้าไหนบ้าง
ครับ
แต่ตอนนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนการของ Marketplace เองเนี่ยเขาเริ่มเข้ามาเป็น ส่งพัสดุเองเลย
อ่า
เนาะเพราะ Lazada Express เนาะของ Lazada เขาก็มาเริ่มวิ่งเส้นทางส่งพัสดุเอง
ครับ
Shopee ก็เปิด Shopee Express ก็มาวิ่งส่งพัสดุเองเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่มี option ที่สามารถเลือกว่าใช้ขนส่งเจ้าไหนตามชอบตามนี่ตามนู่น บางครั้งเข้าเวลาเข้าสู่แพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่มี option ให้เลือกแล้ว ก็ต้องเป็น
อืม
แพลตฟอร์มเป็นคนที่ เจาะจงว่าต้องใช้ขนส่งเจ้านี้สำหรับสินค้าที่ไป จังหวัดนี้อำเภอนั้นใช้อีกเจ้าหนึ่งแต่เขาเป็นคนที่กำหนดนะครับแล้วก็เขาก็
อืม
ทำเป็นปกตินั่นแหละทุกคนจะทำธุรกิจเนาะเขาก็มีขนส่งของเขาเองเนื่องจากเขามี Data อยู่ในมือเขาก็เลือกเส้นทางที่มีกำไรให้เขา
<laughs> อ๋อ
เส้นทางที่อาจจะไม่มีกำไรมากเท่าไหร่หรือเขาไม่อยากวิ่งเองเช่นส่งไปเกาะสมุย
ครับ
หรือส่งไปภูเก็ตอะไรแบบนี้คือเขาก็อาจจะเลือกบางส่วนที่แบบมีกำไรเขาก็ส่งเองเช่นกรุงเทพแน่นอนอ่ะ แพลตฟอร์มอยากส่งเองหมด
ครับ
เพราะมีกำไร
เออ
บาง รถคันหนึ่งวิ่งเข้าอโศกสามารถส่ง อาจจะ500กล่องก็ได้
อ่า
แต่ในกรณีรถอันหนึ่งวิ่งไปเชียงคานอาจจะส่งได้แค่50กล่อง
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะก็เขาก็จะมี Data อยู่ในมือเขาก็ assign ขนส่งตาม Data ที่เขาเห็นแล้วก็เลือกเอาภาษาอังกฤษผมก็เรียกว่า cherry picking เขาก็เลือกผลไม้ที่อยู่ต่ำๆที่น่ากิน
อืม ครับ
อันสูงๆก็ให้คนอื่นไป ขี้เกียจกิน
<laughs> โอ้นี่คือด้วยความที่ทางโซโหจังเองเนี่ยเป็นหนึ่งคือผู้บริการFulfillment Service แล้วก็อันที่สองคือเป็นซอฟต์แวร์เนาะที่ให้ Fulfillment Service คนอื่นเนี่ยมาใช้ก็จะเห็น
ครับ
Data แบบเนี้ยเห็นภาพใหญ่ของ Data ทั้งหมดวันหนึ่งเนี่ยข้อมูลที่ผ่าน transaction ของโซโหจังเนี่ย ยอดส่งประมาณวันละกี่ออเดอร์ครับ
รวมกัน คิดว่าอาจจะถึง แสนต่อวันได้นะครับใน peak
ครับ นี่การโอ้โหการส่งหลักแสนต่อวันเนี่ยมันเห็นภาพใหญ่ของการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซเห็นการเติบโตของธุรกิจ
ใช่เติบโตเลยอีคอมเมิร์ซเติบโตเป็น10เท่า20เท่าเลยครับตั้งแต่เราเริ่มต้นถึงตอนนี้นะครับ
จาก 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เฉพาะข้อมูลที่ผ่านเราเองเนาะจริงๆก็จะมีคู่แข่งรายอื่นด้วยที่ต่างคนต่างแข่ง
ใช่ครับใช่ครับ ก็มีแน่นอนมีแน่นอนมีคู่แข่งมี seller เองที่ขาย volume ใหญ่ๆก็มีแต่ผมก็สามารถแค่แชร์ข้อมูลที่ผมเห็นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจากในมุมมองของผมก็อีคอมเมิร์ซมันโตขึ้น10-20เท่าเลยแล้วก็จะมีโอกาสที่โตขึ้นอีกนะครับ ต่อเนื่อง
ในแง่ของการที่เราเป็นเราตัวโซจังเองก็สามารถเลือกส่งได้ใช่ไหมหรือลูกค้าเป็นคนเลือกครับลูกค้าใช้บริการโซจังแล้วเลือกขนส่งเองหรือว่าทางโซจังเป็นคน recommend ว่าจะให้เลือกใคร
อ๋อโอเคก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็เมื่อหลายปีที่แล้วคือเป็นออเดอร์ที่ผ่านแพลตฟอร์มมันไม่ได้เยอะเท่าตอนนี้เนาะก็เราก็มี
อืม
option ขนส่งที่ให้ ลูกค้าที่ใช้บริการเลือกเองว่าจะใช้ขนส่งเจ้าไหนบ้างเราก็ทำดีลกับเขาเราก็มี
ครับ
support กับเขาที่ดีอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้คือเหมือนที่บอกเมื่อกี้ สูง 80% กว่าๆคือเป็นแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้น ทางเลิกเรื่องขนส่งเนี่ยก็โอกาสมันไม่มีแล้ว มันน้อยมากแล้ว นี่เค้กอะไรก็เป็นชิ้นเล็กๆแล้วตอนนี้
นั่นแปลว่า นั่นแปลว่าคนที่ทำธุรกิจขายของอีคอมเมิร์ซเนี่ย ภาพใหญ่คือ ตัวเองเนี่ยไปรับออเดอร์ผ่านแพลตฟอร์มไม่ได้ขายตรงกับลูกค้าแล้วนั่นแปลว่าจะต้องส่วน
ก็ น้อยน้อยลงนะคุณโอก็บางคนแล้วแต่
ครับ
ประเภทสินค้าที่เขาขาย
อืม
แต่แล้วก็มีไม่ใช่บอกว่าทุกคนที่ขายของอยู่บนแพลตฟอร์มบางคนอาจจะยังไม่ได้เข้าแพลตฟอร์มก็ได้ บางคนอยากขายผ่านช่องทางของเขาเองก็ได้แต่ ในกรณีผมเป็นคนที่ขายของ
ครับ
ผมก็ต้องอยู่ที่แพลตฟอร์มเพราะลูกค้าอยู่ที่นั่น
อืม ครับ
นะครับผมก็ต้องอยู่ตามลูกค้าเพราะ ผมจะเสียโอกาสถูกไหมสมมติว่าผมขายของผมอยากเปิดหน้าร้านแล้วก็ผมไม่รู้ว่าลูกค้าตอนนี้ไปที่ห้างแมกกาบางนา
อืมอืม
ผมก็อยากจะเปิดในห้าง ABC อันหนึ่งไหม
ครับ
แล้วผมก็ต้องตามไปที่แมกกาบางนาเพื่อมาขายของเพราะลูกค้าอยู่ที่นั่นผมก็ต้องตามไปครับเพราะฉะนั้นหรือผมจะต้องเปิดสาขาสองที่เพื่อจะมาจับโอกาสขายมากที่สุด
อืม อืมในฐานะที่เป็นเห็นขนส่งแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเอเจนต์ก็ได้ติดต่อกับขนส่งหลายๆเจ้าเนาะก่อนที่จะแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะทำก่อนที่แพลตฟอร์มจะเริ่มมาทำเองเนี่ยในภาพของธุรกิจขนส่งการแข่งขันเนี่ยมันเดือดแค่ไหนครับก่อนที่แพลตฟอร์มเขาจะลงมาลุยเอง
อืมอืม ครับ อ๋อก็ตัดราคานะ <laughs> ก็การนี้ก็เป็น standard ก็เหมือนในหนังเนาะเขาก็มีตัดราคาแล้วก็หากลยุทธ์ใหม่ๆฮะเป็นส่งเร็วส่งนี่ส่งนู่นแล้วก็เรื่องราคาแต่ ธุรกิจ Express Delivery และขนส่งเนี่ยเป็นธุรกิจที่ sensitive มากเรื่องราคา price sensitive เลยเพราะในกรณีผมส่ง
อืม
volume สมมติว่าผมส่ง10,000กล่องต่อวันนะ
ครับ
ราคาต่างกัน1บาทผมก็ประหยัด10,000 บาทผมก็เอา10,000
อ๋อจริง
บาทเนี่ยมาจ่ายค่าจ้างของพนักงานได้เพราะฉะนั้น ก็ผมอะในกรณีผมเป็นผู้ประกอบการที่จะส่ง ผมก็จะมีผมเป็น buyer เป็น buyers market เลย ผมก็จะเลือกเอาเลยตามดีลที่ผมได้ แล้วก็ loyalty อาจจะไม่มี
อืม
เพราะอีกคนหนึ่งมาตัดราคาเดินหน้า ผมก็เปลี่ยน แล้วก็เดินต่อไปมีคนหนึ่งมาก็เปลี่ยนอีก เพราะสุดท้าย
เออ
Express Delivery อาจจะคล้ายเคียงกันกับน้ำมันหรือเปล่าครับ เพราะเราน้ำมันหมดเราก็ไปปั๊มไหนก็ได้
อืม ถ้ามันหมดเราเติมที่ไหนก็ได้
ใช่เราไม่จำเป็นต้องไปปั๊มเดิมที่อยู่แถวบ้าน เราไม่ต้องไป เราไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดิมที่เราใช้ตลอด ถูกไหมครับ เพราะยังไงก็เติมน้ำมันก็รถก็วิ่งได้ครับ ก็ใช้ขนส่งไหนก็ถึงได้
<laughs>
นอกจากบริการที่ของเขามันห่วยมาก
อืม
ที่ผมไม่อยากใช้เขาเพราะแบบห่วยเลย ใช้เวลานานทำของแตกเสียอะไรแบบนี้อันนี้อยู่ที่
อืม
quality of service แล้ว
ครับ
แต่เรื่องขนส่งอาจจะเป็น commodity แล้วครับ
อืมอืมอืม เป็นคนส่งที่คืออย่างที่บอกว่าใครที่ดูหนังเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันตัดราคากันแค่บาทสองบาทมันมีผลอะไรเหรอมีผลมากเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
อืม นี่นี่
save 1 บาทได้มันคือเยอะมากเพราะว่าปริมาณส่งต่อวันเขาเยอะ
ใช่ 10,000ชิ้น10,000ต่อวันหนึ่งเดือนก็300,000อ่ะ
อืม
คือกำไรอ่ะถูกปะ
คือกำไรที่เพิ่มขึ้นมาทันที
เมื่อผมประหยัดตังค์ก็ผมเพิ่มกำไรถูกปะ
ฮะ ในระหว่างทางมันก็จะมีคู่แข่งเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆในธุรกิจ Delivery ตั้งแต่เริ่มมา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อเห็นหลายเจ้าเลยครับมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปก็มีคุณแบบ มา แล้วก็มีเจาะจงแค่กรุงเทพปริมณฑลก็มีนะมีบางขนส่งที่บอกว่าเออผมจะส่งแค่กรุงเทพปริมณฑลเพราะมันคุ้มค่าเออผมไม่ต้อง
อืม
expand แต่
ครับ
สุดท้ายตลาดมันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนาะ
อืมฮึ
แรกๆอาจจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลมีพลังซื้อ e-commerce volume มันสูง 70%ได้ แต่ตอนนี้กรุงเทพปริมณฑลอยู่ที่ประมาณ 50%ต่างจังหวัดจังหวัดอื่นก็อีก
อืม ครับ
50%เพราะฉะนั้นขนส่งที่โฟกัสเรื่องเจาะจง area อะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนที่ขายของไปทั่วประเทศนะครับ
อืม
แต่สุดท้าย ธุรกิจของ e พัสดุเนี่ยคือ volume game
ก็ลงเกมใช่
เป็น volume game แล้วก็คนที่ไม่มี volume ก็จบเลยครับเกม
ก็อยู่ไม่ได้ เห็นการเติบโตของคนธุรกิจไทยและก็ธุรกิจต่างชาติที่เข้ามาภาพการแข่งขันระหว่างธุรกิจในไทยเองที่สร้างธุรกิจโลจิสติกส์กับต่างชาติที่เข้ามามีความได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันยังไงบ้างครับแล้วตอนนี้ใครรอดใครไม่รอด
ใช่ ครับ เอา เอออันนี้ผมไม่ได้เป็นหมอดูนะผมใครจะรอดใครจะไม่รอดก็อาจจะตอบไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมจะอยากคอมเมนต์นิดนึงคือ มีคนชอบบอกว่า บริษัทเจ้านี้คือต่างชาติ บริษัทเจ้านี้คือคนไทย บริษัทเจ้านี้คือนี่นู่นแต่จริง ๆ แล้วเขาก็ต้องจ้างคนไทยมาส่งของครับเขาไม่ได้จ้างคนต่างชาติมาส่งของนะครับเขาก็ต้องจ้างคนไทยมาส่งของเขาก็ต้องเปิดโกดังที่ไทยเขาก็ต้องจ่ายตังค์ให้เจ้าของโกดังเขาก็ต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำที่ไทย
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครเป็นเจ้าของ เขาก็เป็นบริษัทไทยที่ทำธุรกิจเขาอาจจะมีไอเดียมีเทคโนโลยีเมื่อมี direction ที่มาจากต่างประเทศ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาเป็น contributor สำหรับ economy ของประเทศไทยอยู่แล้วเนาะ
อืม
ก็มีขนส่งที่มาแล้วก็ไม่ชัวร์เรื่องตลาด หรือ คิดว่าเขาเอากลยุทธ์ที่มาจากประเทศอื่นมาใช้ที่ตลาดไทยได้เขาก็อาจจะไม่ได้ success เท่าไหร่มีบริษัทเกาหลีที่มา
อืม
อาจจะมีบริษัทเกาหลีที่มาก็ไม่รอดนะครับ
น่าจะพูดชื่อได้ไปแล้วพูดชื่อได้
มาจากเกาหลี ก็ CJ นะไม่ใช่ CJ More นะ <laughs> ไม่ใช่ CJ Logistics นะ
<laughs> อ่าฮะ
ก็ที่มาทำ
ก็มีมา
last mile last mile แล้วก็ไม่รอดนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ ผมไม่เห็นว่ามี บริษัท Express ที่ไม่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มนะที่มีกำไรทุกคนไปขาดทุนอยู่
อืม
มีแค่บริษัทขนส่งที่เกี่ยวข้องกับ แพลตฟอร์มเช่นของ Lazada เอง Lazada Express หรือของ Shopee เอง Shopee Express ที่มีกำไร
ที่มีกำไรอยู่
ใช่แต่ขนส่งอื่นๆน่ะ ไม่มีกำไรเลยในปัจจุบันนี้
อืม
แล้วทำไม Lazada กับ Shopee Express มีกำไรเพราะเหมือนที่ผมบอกก่อนหน้านี้ไง
อืม
Cherry Picking เขาเลือกอันไหนที่
ฮะ
คุ้มค่าที่สุดที่เขาส่งเอง
อืม
รถวิ่งคันหนึ่งได้500บ้านเทียบกับรถวิ่งคันหนึ่งได้50บ้าน ต้นทุนก็เหมือนกันค่าน้ำมันก็เหมือนกันค่าจ้างพนักงานก็เหมือนกันส่ง500บ้านคุ้มกว่าก็เลิกเส้นทางที่ส่ง500บ้านนั่นก็ทำให้ผมมีกำไรไม่ต้องเลือกเส้นทางที่ต้องวิ่ง10เท่าก็จะมาส่ง50กล่องต่อเส้นทางผมจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้น
อืม อืมโอ้โหนี่คุณเอเดนพูดมาทำให้เราเห็นภาพที่แปลกใหม่จากคนคนอื่นพูดกันมีโค้ชหลายคนนะฮะมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนมาวิเคราะห์ว่าธุรกิจแพลตฟอร์มธุรกิจโลจิสติกมันจะถูกกลืนกินโดยต่างชาติหมดแล้วหรือเปล่าธุรกิจไทยแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังต้องใช้โกดังไทยเขาก็ยังต้องใช้คนขนส่งที่เป็นไทย เดลิเวอรี่มอเตอร์ไซค์ last mile ต่างๆที่จะไปส่งถึงบ้านลูกค้า
แล้วก็จ่ายภาษีจ่ายไทยแล้วก็จ่าย VAT ไทยด้วยเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้เอาตังไปกลับไปเขาก็ไม่มีกำไรเขาจะเอาตังไปส่งไปต่างประเทศยังไงไม่มีกำไร
ครับ แต่แล้วในมุมมองของคนจากคุณเอเดียครับคนที่เคยอยู่ในแวดวงเดิมอยู่แล้วเนี่ยที่ไม่ได้กลายเป็นคือพอแพลตฟอร์มเนี่ยเขาเริ่มทำเองเขาก็สร้างทีมของเขาเองเขาไม่ได้ใช้บริษัทที่เป็น logistic firm ที่ผ่านมา
อือฮึ
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นไปรษณีย์ไทยยกตัวอย่างเช่นอย่าง Flash Express หรือยกตัวอย่างอย่างเช่นใครอีกดีที่เรานึกถึงอย่างนี้เคอรี่
เคอรี่
แล้วคนเหล่านี้เขาจะปรับตัวกันยังไงครับ
ก็มีเขาก็ต้อง เขาแพลตฟอร์มเนาะเขาก็จะทำเป็น bidding ใช่ไหมคนที่จะมา เสนอราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยเขาก็ให้เข้า เกมของเขาไงคนที่บอกว่าก็เสนอราคาที่แพงเขาก็มีคู่แข่งที่ถูกกว่าเขาก็จะเลือกคู่แข่งนั้นเป็น
อืม
partner ถูกไหมเจ้านั้นก็เป็น partner เขาตอนนี้รู้สึกว่าเหมือน Kerry Express เนี่ยคือ 2 ปีและปีที่แล้วมันไม่ได้อยู่ในเกมของแพลตฟอร์มแล้ว
อืม
Lazada Shopee ก็ไม่มีเคอรี่ขึ้นมาแล้วเขาอาจจะเป็นกลยุทธ์ก็ได้แล้วเขาไม่อยากตัดราคาแล้วก็ไม่อยากเสียตังค์ก็ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหตุผลคืออะไรแต่เคอรี่เนี่ยที่ผ่านมาที่เห็นว่า ราคาหุ้นก็ตกเยอะ ใช่ไหมกำลังจะออกจากตลาดแล้วมีเจ้าของใหม่มาซื้อเขาไม่ได้ส่งพัสดุของ
อืม
Lazada Shopee มากเท่าไหร่แล้วเกือบจะไม่มีนะครับ
อืม อืม
ก็ตอนนี้เหลือแค่เจ้าอื่นๆบริษัท J&T ตอนนี้ คือเขามี partnership กับ TikTok เนาะ
อืม
เขาก็ส่งพัสดุของ TikTok ส่วนใหญ่ นะแต่เจ้าอื่นๆเขา Lazada ผมไม่แน่ใจว่าเขาร่วมหรือเปล่า แต่ Flash อยู่ทุกที่นะ Flash น่าจะมีอยู่ใน Flash อยู่ใน Shopee อยู่Lazada และก็อยู่ใน TikTok อยู่ทุกช่องทางแต่สัดส่วน shipment ที่เขาได้ผมไม่แน่ใจ
อืม
เพราะ logic ที่จะแบ่งสัดส่วน shipment อยู่ที่แพลตฟอร์มนั้น
ครับ
ๆและก็แพลตฟอร์มก็เป็นคู่แข่งของเจ้านี้เหมือนกัน
โอ้โห
ของไปรษณีย์ไทยเขาก็มีลูกค้าที่ ไม่เหมือนกันกับ ขนส่งอื่นๆเพราะเขาก็มีองค์กรเขาก็มีโปรเจกต์ของรัฐเขาก็มีอื่นๆที่เป็นต้องใช้ไปรษณีย์ไทยก็เป็นกำไรนะปีที่แล้วไปรษณีย์ไทยกำไรนะแต่ปีก่อนนะเทียบกับขนส่งอื่นๆนะครับ
โอ้โหนั่นกลายว่าอยู่นานบางคนก็บอกว่าโอ้โหไปรษณีย์ไทยไม่ปรับตัวไปอะไรนะภาษาวัยรุ่นเลยบูลลี่ไปรษณีย์ไทยว่าไม่ปรับตัว
เอ๊ะปรับตัวนี่ ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ไทยก็ปรับตัวส่งของก็เร็วก็บริการก็ดีอยู่นะครับไปรษณีย์ไทยครับ
ครับ แต่ในความเป็นจริงก็คือในฐานะที่เราเป็นคนส่งคุณเอเดียนเนี่ยทำส่งทางเนี่ยต้องส่งกับทุกเจ้าอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่ก็เราเห็นตลอดว่าไปรษณีย์ไทยเองก็ปรับตัวก็ปรับตัวตลอด
ครับ ครับครับปรับตัวครับปรับตัวครับปรับตัวดีขึ้นครับ
แล้วก็
ทันสมัยขึ้น
บางคนบอกว่าเฮ้ยอยากส่งอะไรที่มั่นใจเนี่ยไปส่งไปรษณีย์ไทย <laughs> ถึงแน่นอน
ครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดของหลายๆคนเพราะไปรษณีย์ไทยพนักงานของเขามันไม่ได้เป็นพาร์ทไทม์แล้วไม่ได้เป็น เอกชนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็พนักงานของเขาก็บรรจุแล้วก็อยู่ยาวๆเพราะฉะนั้นคนเดิมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ส่ง10 ปีแล้วส่งในโซนเดิมเขาก็เชี่ยวชาญกับสถานที่ไม่ต้องโทรไม่ต้องมาที่อยู่ไม่ครบก็ยังส่งได้อะไรประมาณนี้ก็มั่นใจว่าของจะถึงเพราะเขารู้เขาเห็นนามสกุลเขาก็รู้ว่าส่งให้บ้านไหนอะไรประมาณนี้แล้วเพราะเขาเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นานครับ
อืม แล้วว่าการที่เกิดการแข่งขันอย่างเต็มที่ผู้ประกอบการขนส่งก็ต้องไปแข่งกัน bidding เพื่อไปเข้าไปในเครือข่ายของแพลตฟอร์มที่ขายเกมมันเริ่มเปลี่ยนจาก ลูกค้าเป็นคนเลือกเจ้าขนส่งกลายเป็นว่าแพลตฟอร์มเป็นคน dominate ตลาดคือมองว่าแพลตฟอร์มเป็นคนเลือกว่าจะเลือก เชียร์ใคร เพื่อให้ส่ง
ใช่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 
ไปที่ใครเพราะว่าเขาก็สามารถบริหารต้นทุนเขาได้เพราะก็เล่นแคมเปญกันว่าจะไปลดโปรโมชั่นกันอยู่บนค่า GP ที่คิดกับร้านค้า แจกคูปองส่งฟรีมันเป็นเรื่องราวที่แพลตฟอร์มมาคุมเกมเหล่านี้ได้ค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จเพราะว่าโอ้ถ้าบอก 80% เนี่ยไปอยู่แพลตฟอร์มแล้ว ก็กลายเป็นว่า
แพลตฟอร์มก็เขาก็กิน ทั้ง value chain เลยจาก
อืม
ขายของจากต้องใส่โฆษณา payment fee shipping fee เขาก็ control หลายอย่าง แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นธรรมชาติของปกติของธุรกิจอยู่แล้ว ธุรกิจก็ทุกคนก็จะมีเป้าหมายที่จะทำเป็นกำไร แล้วก็เขาก็หาช่องทางที่จะมาทำให้กำไร มี revenue ที่มาจากหลาย
อืม
ๆ ช่องทางดีกว่า revenue มาจากช่องทางเดียวถูกไหมครับ
อืมโอ้โหนี่เป็นภาพที่ทำให้คนเห็นภาพของธุรกิจโลจิสติกกับ ตั้งแต่การขายแต่อีคอมเมิร์ซที่ชัดเจนมากคือนะเราเคยโฟกัสแต่เรื่องการขายแต่3วันนี้เรามาโฟกัสเรื่องการส่งจนถึงปลายทางสุดท้ายในช่วงท้ายครับคุณเอเดียนในฐานะที่สัมผัสมากๆเลยสัมผัสผู้ประกอบการ SME แล้วก็รายใหญ่ด้วยเพราะว่าคุณเอเดียนเนี่ย นำเสนอซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มเนี่ยไปให้กับบริษัทใหญ่ๆที่เขาส่งเองด้วย ใครอยากส่งเอง
ครับครับก็หลายหลายหลายแบรนด์ที่แบบแบรนด์ที่ขายในห้างแบรนด์ของคนไทยก็ใช้ระบบของเราเช่นเอาตัวอย่างเป็น Smooth E Dentiste ก็ใช้เขาก็ใช้ระบบของเราก็จะมาจัดการคลังสินค้ากับ e-commerce order นะครับเราก็จะเห็นว่ายอดขายของเขาออเดอร์ของเขาก็เพิ่มขึ้นดีขึ้นนะครับ
อืมก็เติบโตได้
e-commerce เติบโตเลยครับ e-commerce มันไม่ได้หนีไปไหนเลยครับก็จะเป็น วิธีการซื้อที่แบบธรรมชาติแล้วเป็น normal แล้วเป็น new normal แล้วเด็ก generation ใหม่ๆก็ไม่ได้เข้าห้างนะ
อืม
ลูกชายผมก็อยากซื้อของก็สั่งผ่านแอปซื้อสินค้าก็สั่งผ่านแอป เนาะเขาก็ ไม่จำเป็นต้องเอาไปซื้อในห้างแล้วก็ในแอปก็ถูกกว่ายิ่งเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดีคุณก็ต้องหาวิธีที่ประหยัดตังค์แล้วก็หนึ่งในวิธีที่ประหยัดตังค์ก็ซื้อออนไลน์เพราะซื้อออนไลน์มันถูกกว่าซื้อในห้าง
อืม
อันนั้นก็จะทำให้อีคอมเมิร์ซเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
งั้นมีอะไรอยากฝากกับผู้ประกอบการที่ฟังอยู่เพราะว่าคนที่ฟังรายการส่วนใหญ่เป็นเจ้าของกิจการเนาะ ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องแล้ววันนี้ต้องปรับตัวเข้าสู่อีคอมเมิร์ซแล้วเนี่ย ในฐานะที่อยู่ในวงการนี้มานานมากกว่า10ปีครับอยากให้คำแนะนำอะไรในการฝ่าวิกฤตในยุคนี้ครับ
ก็ผมมองตลอดว่าโลจิสติกเนี่ยเป็นหัวใจของอีคอมเมิร์ซนะครับเพราะ ในกรณีส่งช้าส่งแล้วก็ในสภาพที่ไม่ดีก็จะทำให้ผู้ประกอบทำให้ผู้ซื้อเนี่ยมี ประสบการณ์ไม่ดีกับแบรนด์ไม่ได้ซื้อต่อไม่อยากอะไรไม่มี complain มีรีวิวที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้อง ไม่ overlook ว่าความสำคัญของโลจิสติก การ marketing การขายการนี่การนู่น ก็สำคัญอยู่แล้วก็จะมาเพิ่มยอดแต่เมื่อคุณมียอดเนี่ยคุณก็ต้องมาโฟกัสที่โลจิสติกจัดการออเดอร์ให้ทันส่งของที่ถูกต้องให้ลูกค้าได้ไม่ได้ของขาดคันผิดเนาะจะทำให้ experience ของลูกค้ามันสำคัญที่สุดนะครับมันทำให้ experience ของเขาดีๆเขาก็จะแนะนำเพิ่มเขาก็จะซื้อต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง โฟกัสที่โลจิสติกด้วยไม่ใช่โฟกัสแค่ packaging สวยๆแล้วโฆษณาแล้วทำให้มี
อื ม
ดาราแล้วพิธีกรแล้ว ไอดอลมาโปรโมทสินค้าอันนั้นก็ต้องทำแต่โลจิสติกก็สำคัญเช่นกัน แล้วก็ตอนนี้แพลตฟอร์มเนี่ยยิ่งกดดัน
อืม
วันที่1กรกฎาคมปีนี้ Shopee ก็จะมีกฎ ออเดอร์ที่เกิดขึ้นก่อนเที่ยงต้องส่งออกเรียงวันนี้นะลูกค้าต้องได้ของเร็วที่สุดนะ
อืม
หมายความว่าคนที่ขายของผ่านแพลตฟอร์มแล้วก็ไม่มีระบบจัดการหลังบ้านของเขาที่ดีเขาอาจจะตกเกณฑ์นี้เมื่อตกเกณฑ์นี้เขาก็จะเสียคะแนน แล้วก็เขาก็จะเสียโอกาสเข้าแคมเปญ TikTok ก็จะมีกฎเหมือนกันต้องส่งภายในวันเดียวกันที่ซื้อของเพราะฉะนั้นเนี่ยโลจิสติกก็เริ่มเป็นสำคัญนะครับไม่ใช่แค่จะจัดส่งแต่ก่อนที่จะส่งเป็นคลังสินค้าแพ็คของอื่นๆก็สำคัญขึ้นนะครับ
อืมโอ้โหวันนี้ได้ความรู้อย่างแน่นจากคุณเอเดียนในฐานะที่ดูแลผู้ประกอบการมานานครับก็ ถ้าสนใจนะครับธุรกิจ คนที่จะมาช่วยให้ระบบการขนส่งของคุณแข็งแรงขึ้นนะ partner คนหนึ่งที่วันนี้มาเล่าให้ฟังก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจครับ จากโซโกจังนะครับคุณเอเดียนก็ติดตาม กิจกรรมของโซโกจังได้ทางไหนบ้างครับ
เว็บไซต์ sokochan.com sokochan.com แล้วอยู่หรือที่ YouTube และ Facebook ก็จะเห็นโซโกจัง TikTok ก็มีครับโซโกจังครับฝากด้วยครับ
ครับ ต้องขอบคุณคุณเอเดียนสจวตเป็นอย่างสูงครับที่วันนี้มาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจอีคอมเมิร์ซให้แข็งแรง